One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เมรี่เทยฮา มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะมื้อนี้มาแล้ว มาถ่ายห้องใหม่วันนี้เมื่อนี้เมรี่ ประเดิมห้องใหม่เป็นวันแรก มาถ่ายคลิปมื้อแรกพี่น้อง หลังจากที่เฮ็ดแล้วอยู่ประมาณ เฮ็ดแล้วอีหลีที่ว่าสร้างเฮ็ดแล้วน่ะประมาณวันศุกร์ที่แล้ว เอ้ยบ่แม่นวันศุกร์แม่นบ่ว่าประมาณนี้แหละวันศุกร์วันเสาร์ประมาณนี้แหละพี่น้อง ที่สร้างเฮ็ดแล้วแล้วแม่ลีก็เก็บกวาดโน่นนี่นั่นน่ะนะพี่น้อง เก็บกวาดโน่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็ บ่ทันได้เอาอัน เกิดอิหยังแบบเก็บของเก็บหยังแบบทุกสิ่งอย่างที่แบบช่างเขาแบบทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเก็บเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่างเพิ่นก็มาเฮ็ดให้แล้วแบบก็ส่วนที่เหลือเราก็ต้องเก็บเองนะเจ้าค่ะแล้วก็ต้องทำความสะอาด อันนั้นล่ะที่แรกว่าจะถ่ายแบบ ทัวร์แบบว่าแบบถ่ายในห้องแบบโน่นนี่นั่นให้ดูแต่ว่าแบบมันยังไม่พร้อมนะพี่น้องมันยังไม่มีอ c เซสซอรี่ในห้องมันยังบ่มีแบบเพิ่นหยังก็ โน่นนี่นั่นนะแบบ มันบ่พันเป๊ะนะมันก็จะเป็นห้องเปล่าธรรมดาแหละพี่น้องแล้วก็จะมีแบบที่นอนเล็กๆแบบเอาไว้นั่งเล่นข้างในก็แบบเอาไว้นอนเล่นนั่งเล่นนั่นแหละพี่น้อง ที่แรกว่าจะถ่ายแบบทัวร์บ้านกับเดี๋ยวอย่าพึ่งอีกแล้วเดี๋ยวสิว่าคลิปหน้าบ่ว่าคลิปหน้าเพราะว่าช่วงนี้ก็ยากยากหยังว่าติยากอีกแล้วมีแต่แนวยากไม่ลีนะ เนาะ ยากหยังติพอดีกับนี่กำลังจะเปิดวงแพรวพราวแสงทองนะเจ้าค่ะ นะแล้วก็พอดีเปิดสร้างให้ได้ก็ยากไปเฮ็ดให้เจ้าของเฮ็ดบ่เป็นเนาะก็ไปให้ พี่เพิ่นบ่าวนอนหน้าพี่โอ๊ตพี่เย้านี่ลุยเพิ่นเบิ่งให้ก็ให้เพิ่นแบบเพิ่นเคยเฮ็ดเคยเกิดเคยเปิดสร้างรายได้เปิดนู่นนี่นั่นน่ะพี่น้องมิลลี่ก็เลยต้องแบบไปให้พวกพี่ๆเขาดูให้นะคะก็ขอบคุณพี่ๆเพิ่นเด้อก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนที่ช่วยเหลือเมลี่แล้วก็หนักหนุนเมลี่นะคะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเมลี่เดี๋ยวจะ เฮ็ดคลิปขอบคุณโดยตรงอยู่พี่น้องแต่ว่า เดี๋ยวพี่น้องก็จะคือทอดเพราะว่าช่วงนี้มันยากเขาจะไปถ่ายคลิปกับผู้นั้นถ่ายคลิปกับผู้นี้ตอนนี้มันแบบลำบากถ่ายคลิปกับอยู่กับ นี่ลุยกับลำบากพออยู่มันยุ่งมันยากเขาอาจจะแบบถ่ายกันได้อย่างสินะพี่น้องแต่ว่าแบบไปนั่งถ่ายกันอีหยังอีหลีอีหลอนแบบกิจลักษณะตอนนี้มันแบบมันยังไม่ได้มันยังบ่ได้นะมันบ่ลงตัวเพราะว่ากันยาก ว่านี้ เมลี่ แป้นซ้อมใหญ่น้ำเพิ่นพี่น้องแม่แพรว แม่แพรวภาพเพิ่น อยากเพิ่น ให้เป็นแขกรับเชิญขึ้นบนเวทีด้วยนะเป็นเกียรติของเมลี่อย่างยิ่งเลยนะเจ้าค่ะเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาพี่น้องบอกอีหลีอีหลอจ้ะ เพราะท่านได้ขึ้นเวทีมาหลอกมาลำ ได้ขึ้นกับว่าขึ้นเวทีใหญ่โลดนะคะ อีจ่าเมลี่บอนะ ก็เลยมื่อนี้ก่อนที่เราจะเมื่อคืนนี้ไปแล้วกลับมากระเดิกเนี่ย5 ทุ่มกับเที่ยงคืนพี่น้องโซมหกบนหอดบ้าน ก็เลยเปิดประตูเข้ามานอนแม่ไม่หนีเพราะว่า ไม่อยากรบกวนคุณยายให้คุณยายบรรทมเนาะเดี๋ยวจะตกเวียนอีก บ้านก็เลยแบบนี้ตอนนี้เป็นเวลาจังโมงอันนี้ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ประมาณ7 โมงจะ8 โมงไม่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วเฮ็ดกับคงกับข้าวให้คุณยงคุณยายแล้วก็เลยคิดได้ว่าตัวเองมีนี่มี hairpiece นี่ มี hairpiece นี่พี่น้องซื้อ hairpiece ไปบ่ได้ใส่โดนละ ก็เลยเพื่อได้ใส่งานเปิดวงแพรวพราวแสงทองนะจุ๊ค่ะกระจักสิได้เล่นเป็นอย่างละพี่น้องเตรียมตัวถ้ารอดูก็ได้จะหลงไม่หลงก็ต้องรอดูนะคะถ้าเบิ่งด้วยว่าไม่ดีจะเป็นอย่างนั่นแหละก็เลยจะมาบอกมากล่าวหลายๆเรื่องหลายๆอย่างเป็นอย่างคือแบบ คือเห็นเงียบเห็นเหงาอีกแท้ก็สิคือยากแต่บ่เทื่อผู้อื่นยากก็คือยังมีคลิปมีอย่างลง กันนั่นแหละพี่น้องมันแบบความยากมันแตกต่างกันเด้พี่น้อง นั่นแหละก็เลยแบบพอดีแบบนี่เอาใส่ช่วงเวลานี้ บ่ฮู้ว่าสิเป็นเพิ่นสู่ขวัญเปิดวงอยู่ แม่ลีก็ย่านไปบ่ทันอยู่เพราะว่าเพิ่นสู่ขวัญประมาณ9 โมงเพราะว่าเฮ็ดแนวกินอิหยังมันก็แล้วก็กำลัง8 โมงแล้วส่วนจะไปอาบน้ำออกไปอีกเพราะว่า ส่งเครื่องก็จะเสร็จนะพี่น้องเนาะเพิ่นนี่ผู้งามอยู่บ่แต่งก็บ่ได้เพิ่นขี้ร้ายก็หมู่ย่านหมู่บ่เล่นนำก็บ่แต่งหน้าไปก็ได้เนาะ หั่นล่ะก็เลยแม่ลีก็เลยแบบตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำให้อืออยู่เฮ้ยให้ขี้ร้ายใส่กัน แม่ลีก็เลยแบบไปเอาผมมาสางไว้เล่นๆนะเพื่อมันมีประโยชน์ด้วยพี่น้องแต่ว่าก็บ่รู้ว่าแม่ลีจะ ใส่ทรงไหนแต่ว่าบ่บอกดอกพี่น้องก็สิอยากรู้ได้หั่นเนาะว่าแม่ลีขึ้นบนเวทีไปทำอะไรก็ต้องรอติดตามชมสิเจ้าค่ะก็เลยมานั่งนี่แหละมานั่งสางหัวไว้ซ้ำถ่าเวลาเขาประมาณแบบอีกประมาณ20นาที จะอุ้ยบ่แม่นสิ อีกประมาณ10 นาทีจะ8 โมงแม่ลีก็เลยแบบเอาเวลาตรงนี้ละแป๊บนึง นั่นแหละพี่น้องก่อนที่จะไปอาบน้ำไม่เฮ็ดไว้เพราะว่าเดี๋ยวมื้อแลงไปซ้อมใหญ่กับเพิ่นอีกรอบนึงมื้อนี้เนาะอีกรอบวันนี้อีกหนึ่งรอบนั่นนะพี่น้องมื้ออื่นกะวันที่1ก็แสดงจริงแล้วนั่นนะพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็ม่วนเหมือนขนาดแค่ซ้อมมือซื้อพี่น้องซ้อมใหญ่ก็แบบหนุกหนานแล้วเจ้ากะ ผู้ใดประมาณพลาดนะคะจะบอกให้ ก็เลยมานั่งบอกนั่งกล่าวนี่แหละเจ้าค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปกับนี่ลุยอยู่ เดี๋ยวหาเวลาว่างเดี๋ยวไปนี่แหละถ้ามีเวลาว่างก่อนแบบเขาไปซ้อมบนเวทีแล้วก็จะ เนาะถ่ายคลิปกันเบาๆนี่แหละพี่น้อง สางก่อน แต่เนี้ยอยู่เด้ล่ะเนาะ เมลี่ผมยาวจะสวยพี่น้องเมลี่ผมยาวจะสวยไหมเมลี่เคยผมยาวด้วยพี่น้องเคยผมยาวหอดผิด ก็สวยอยู่เด้ตอนนั้นก็ผอมนิดๆก็จะหน้าหวานนิดๆแต่ว่าช่วงหนึ่งก็ยาวอยู่แบบมัดเอาสิล่ะกับเมลี่ก็จะแบบใส่อันนี้ละพี่น้องตะกี้มักใส่แฮพีดเดี๋ยวนี้เฒ่าหรือหยังก็บ่ฮู้พี่น้อง บ่ค้านแต่งตัวเอา ค้านแต่งตัวค้านแบบเสื้อผ้าแบบเอ้ยก็แบบค้านแต่งค้านแบบหรือว่าเฒ่าบ่ถามเจ้าของเรื่องอีนี่เฒ่าบ่เฒ่าบ่ เฒ่าคืออียุยบ่ไม่รีว่าแต่ว่าหน้าไม่รีก็บ่ได้เฒ่าอียุยเด้อพี่น้องอียุยมันเฒ่าหน้าเพิ่นเหี่ยวว่าจันตีนกาห้าตีนหกตีนอยู่บนนี่เน้นๆโลดมันคือเพิ่นยังหัวให้หมู่ดี ดีอีเฒ่ายุยศูนย์ หมู่เว้าหยังในหัวกึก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 โลดคือหมู่เป็นตลกนี่สร้าง ดูสิ ก็จะประมาณอย่างนี้นะพี่แต่เฮ็ดดีๆก็สิแบบ ก็จะได้อยู่นะก็จะ ใส่แบบ อันนี้คือคร่าวๆให้เบิ่งซื่อๆแบบ เนาะแล้วเขาก็จะเอาผมแบบทึ่งๆมาแบบอย่างนี้อย่างนี้นะเอาติดร่องมึงกัน เพราะว่าถ้าเฮ็ดดีๆนะไม่รีบก็จะสวยอยู่ ก็จะแบบ ประมาณอย่างนี้อย่างนี้นะเนาะโอ้ยคือสิมาซื้ออันนั้นเถอะแต่ว่าเฮ็ดอีหลีแบบให้หมู่แบบแต่งให้อีหลีก็จะสวยอยู่ด้วยพี่น้องก็จะประมาณอย่างเงี้ย ประมาณนะประมาณคือแบบอันนี้ว่านี่เป๊ะได้นี่ อันนี้คือแบบคร่าวๆจับยัดจรวดอันแน่ นี่ก็จะประมาณแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ได้บ่ บ่ได้บ่คะ สวยบ่เจ้าคะ นั่นแหละเวลาว่างก็เลยมานั่งถ่ายคลิปในห้องใหม่แต่ว่าห้องใหม่ไม่หลีบ่ทันมีหยังพี่น้อง ยังขาด หลายอย่างอยู่อยากได้หลายอย่างอยากได้โต๊ะแบบโต๊ะโซฟา อยากได้แบบนั่งแบบโต๊ะมาไว้นั่งถ่ายคลิปอันนี้ก็มาเอาไปเอาโต๊ะคุณยายอันนั่งกินข้าวอยู่ในบ้านในห้องออกมาเอามาไว้ไม่หวีผม แล้วก็อุ๊ยลืมแนะนำลูกสาวเมลี่เอง นี่ ลูกสาวพวกนั้นคือกันบอแม่ก็ลูกคือบอ นี่น่ะ น่ะ นี่ อันนี้ลูกสาวเมลี่เองนะคะ ซื้อน้องหยังวะตี ชื่อว่าน้อง น้องหยังบอกพี่น้องเพิ่นแหม่ อ่ะ น้องหยังคะ เดี๋ยว คลิปหน้าจะมาบอกว่าน้องตัวนี้ชื่อน้องอะไรบ่แม่นหยังเด้พี่น้องคิดบ่ออกลืมชื่อมันซ้ำตั้งไว้แตะโดนตั้งแต่เมลี่อยู่กทม จำชื่อมันบ่ได้บัดนี้สิมาบอกพี่น้องว่ามันชื่อหยังก็จำบ่ได้เอ้า กูเฒ่าบ่กูเฒ่าบ่ เมลี่เฒ่าอยู่บ่พี่น้องเอาไว้สักก่อนให้คิดออกแล้วจะมาบอกในคลิปหน้านะเจ้าค่ะอีลูกสาวนางถ่ายแม่เองเลงอยู่นี่สักก่อนแม่คุยกับพี่น้องเพิ่นก่อนหั่นล่ะพี่น้องก่อนเมลี่จะออกไปเมลี่ก็เลยมาสากลองเบิ่งบางเทื่อกะลางเทื่อกะคิดแบบอยากใส่แบบใส่ยางเลาะใส่เหล่นใส่เที่ยวใส่จังซี่กะ นี่แหละก็ใส่อยู่พี่น้องก็คิดว่าสิกลับมาผมยาวอีกเพราะว่าสิแบบ เตย อันลงหานแล้วเมลี่ก็จะแบบเนาะก็สิผู้งงผู้งามอันนี้เนาะแล้วก็สิไปย่างเสยผมแบบ เนาะขาวหน่อยเน้นๆก็สิเมาก็สิเน้นๆโลด นี่เป็นแบบหน้าฮ้านเน้นๆโลดหลังจากที่เมลี่ลงจากเวแล้วนะเจ้าค่ะผู้ใดไปกับพบกับพ่อกันได้เด้อพี่น้องอยู่ที่แพรวพราวแสงเอ้ยแพรวพราวแสงทองนะคะวันที่1ตุลาคมนี้นะคะไอสิฮอดมื้ออื่นนี่แหละพี่น้องมื้ออื่นนี่ เน้นๆโลดผู้ใดอยู่ใกล้อำเภอเลิงนกกระทาจังหวัดยโสธรนี่มาเดินมาเปิดวงแพรวพราวมาเจอกันได้นะคะกับเมลี่เทยฮามาแล้วล่ะกะยูทูบเบอร์แบบหลายโลดมานั่นมาเปิดดันอันพวกอัน นั้นก็มาพี่น้องมาหลายอยู่ มาเยอะจริงๆผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลมาโลดห้ามพลาดโลดแบบม่วนขนาดซ้อมเมื่อคืนนี่ซื้อพี่น้อง เมลี่เต้นเป็นเต้นเด้าเป็นเด้าย้อนเป็นย้อนโลดจนเปียกก็เมคิงเมื่อคืนเต้นมาสั่นสองสาว นี่ จะเป็นอย่างไรจังเต้นเหงื่อไหลแค่เหงื่อน้ำแร่แช่น้ำนมเมลี่นี่ไหลสดๆจนมาเปียก นุซี่ถามมาเอ้าโอ้ยว่าแม่นนุซี่แก้วกลางแก้วถามมาเอ้าแม่เจ้าคือเปียกแทนจะไปโตนน้ำมาบอกว่าสั่นหยุดนะ นี่ข้าวหน่อยโบกหนึ่งเมื่อคืนนี่ซีมเพิ่นเบิ่งเปียกเอ็ดเลียดพี่น้อง โบโหนี่ล่ะกสิมาบอกมากล่าวมาวันนี้เมรี่จะไปซ้อม ขึ้นเวทีอีกมือหนึ่งมือนี้แห่งซ้อมใหญ่พี่น้องนั่นแหละ แล้วก็อาจจะมีถ่ายคลิปกับเขามีแล้วเขาจะหนูก็จะถ่ายคลิปกับ นิลุย Channel นะเจ้าค่ะ เดี๋ยวเอามาลงให้เบิ่งผู้อื่นทำมีเวลาว่างอันเวลาป่านเด้อพี่น้องย่านยากกันนะนะไปหอดกับสิมีต่างคนต่างสอนโน่นนี่นั่นนะนะเพิ่น นั่นล่ะก็มาบอกมากะเอาบอกว่าให้ถามมาสักกัน สวยไหมคะ นี่งามบ่ ได้อยู่เนาะถ้าผมยาวเนาะหรือว่าเข่ากับผมสั้นบ่พี่น้องได้อยู่เด้เนาะ หั่นล่ะก็สิไปหาอาบนมอาบน้ำก็พี่น้องบ่ไหวแล้วน้ำแร่แช่น้ำนมเมลี่ไหลสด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 เปียกหมดยอดเบิ่งจะเปียกค่ะเปียกเนี่ยอู้ หน้าเอาบ่นั่งอยู่ในห้องเลยนี่ตากพัดลมอยู่นี่ นี่แหละนี่ ได้อยู่เนาะ เน้นๆเนาะผู้ใดว่าเมลี่งามเนี่ยนี่จักสีงามอยู่บ่ถ้าว่าเมลี่ผมยาวสวยเมลี่ก็จะ ไว้ผมยาวอีกเหมือนเดิมเนาะนั่นล่ะพี่น้องมาบอกมากล่าวพี่น้องไปซ้ำนี่ล่ะ คลิปหน้าอุ้ยเห็นป่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกะ ห้ามข้ามโฆษณานะพี่น้องเมลี่ห้องกระพานลืมบอกตัวเมลี่ผ่านการสร้างรายได้เรียบร้อยแล้วนะเจ้าค่ะเดี๋ยว ให้นี่ละแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกเทื่อนึงในละบอกไปเลยคลิปนี้บอกไปเลยว่าเมลี่สามารถเปิดสร้างรายได้แล้วนะเจ้าค่ะมีโฆษณาเขาแล้วพี่น้องขอบคุณ FC ทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้กับเมลี่นะคะที่กดติดตามกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับเมลี่ขอบคุณอีหลีพี่น้องถ้าบ่มีพี่น้องกับไม่มีเมลี่ในวันนี้กสิมุ้ยผู้ใดเบิ่งเมลี่ดอกถ้าไม่มี FC เมลี่นะคะขอบคุณอีหลีพี่น้องถ้าฮักเมลี่กะอย่ากดข้ามเด้อพี่น้องพ่อได้ค่าแบบ อาจจะแบบซื้อโทรศัพท์ใหม่อาจจะซื้อเพราะฉะนั้นอาจจะเก็บเงินไว้แบบเนาะถ้าได้แบบเก็บเล็กผสมน้อยเมลี่ก็จะซื้อของเข้าห้องแต่งอะไรให้มันเรียบร้อยแล้วก็จะพี่น้องก็จะได้เห็นแบบห้องหวือหวาอลังการนั่นนะพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณ FC เมลี่เทยฮามาแล้วขอบคุณ FC นิลุย Channel นะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเมลี่ฮักเมลี่น้อยๆเด้อพี่น้องแต่ว่าฮักเมลี่โดนๆเด้อ เมลี่ก็จะมามอบความสุขให้กับพี่ๆทุกๆคนตลอดไปนะคะพี่น้องว่าแต่ฮักเมลี่อย่าเครียดอย่าสร้างให้เมลี่เด้อถ้าเมลี่พูดอะไรผิดหรือว่าแบบ มันบ่สมควรกับเมลี่ก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนนะเจ้าค่ะฮัลละพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกะห้ามข้ามโฆษณาของเมลี่นะเจ้าค่ะ ฝากย้อนกลับไปเบิ่งอันเก่าในพี่น้องนั่นล่ะลงไปแล้วกลับไปดูให้เมลี่หน่อยนะจ๊ะฝากด้วยเอาล่ะพี่น้องไปหาอาบน้ำก่อนเดี๋ยวมันจะสวยจะออกไปบ้านนิลุย Channel แล้วไปแล้วพี่น้องซัมนี่เด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า
1, 2, 3, come on!